ซาปาดีพี่น้องเขาตำหทักต่อซื้อซองถิบแช่หน่อได้พี่น้องวันนี้เขามาได้เมืองพี่น้องมาเห็ดเอกสานเนาะมาเห็ดไปแจงโถดหรือว่าใบอาสัญาก้อนเนาะพอดีที่ิบเห็ดเอกสารบางอย่างละเพื่อต้องการเอกสารตัวนี้เนาะก็เลยได้เขามาเห็ดอยู่ในเมืองและะ้วก็วันนี้ก็มีน้องเคยน้องซาวแล้กก็ะลล้านมานำเนาะ พอดีว่าจะมาเห็นไปไม่กอกบัตรประสาสนบัตรประชาชนของน้องเคยผมเนาะน้องเคยมันมีบัตรประสาชสหลนังจากนั้นแลวกระจังสิไดไปเห็พนพาสปอพอไม่ลูกเพื่อนเพื่อว่าสิไดเขาไปเที่ยวไทยอะนะพี่น้องเหดไว้เนะาะยามมันได้ไปแล้วมันจึงบยงนยากะนะเผื่อมีหมันมีหนีมีเบียดตรงไปและการเมื่อนี้ก็ได้ขี่รถขั้นแหลกมากได้พี่น้อง ก็ปกอบไอยทนัดไปได้นอพะวาน้องใสยเป็นไดใส่รถขันหนีไปแก่มันแก่ย่างแก่เคืองนักแลวกะรถกะค่อนข้างโซมแล้วกะทับปมมวนคือต่ก่อนเนาะเพะวารถคันนีกะลุยงานนักมาลายคือกันตอนนีกะขับรถเขามาใกล้เติมแล้วที่น้องอาการกะหอนหอนาจะประมาณ36 37ิบหกามเดอุตส่าหได้กันบายบายให้สี่หอนกว่าน <t brick away> ี้เนาะ ปาอาจจะสิสิบป้ายแล้วก็ถิอกับสิบไปทำกรมคนส่งเลยเนาะหรยอว่าคะแนกคนส่งว่าทิศสมารตอ่อเอกสารรถอยู่นในเดบิว่์เอกสารรถทิศสมารตอ่อไปขับขี่อยู่สวันนาเขตแต่เลยบอกเพราะว่าไปขับขี่ของทีมฮานาะเฮดยูทีเวียงจันท์เนาะแล้วก็สิมเบิร์ตอายุในวันที่สามสิบเดือนหาเลยว่าสามสิบสี่สิาทเนาะวันนี้วันที่เท่าไหล่สิมเบิร์ตเดือน เซาและนี่พี่น้องก็สิไดโตแล้วเนาะเดี๋ยวจะเดินทางเขาไทายก็ขับรถเขาบได้อีกเขาไปไ,ขาไปขับขี่แต่ว่าที่พันวายก็ไปเห็ุใบขับขี่ซาก้นไว้เลยนะบพราว่าเสียดยุสวรรน,นาเขตได้เลยบอก็เขาไปในเมืองเท่านี้ก็สิไปท้าบึงเลยพี่น้องเพราะว่าเขาไทายแต่ละเถื่อนมันใส่ใบขับขี่เล่าเพราะว่าอยู่ไทยกับเล่านี่สาม,มารถใส่ใบขับขี่เล่าได้เลยแต่ว่าท้าไปเวียดน,า,นามนี่ต้องใส,ส่ใบขับขี่ซาก้นเนาะ แต่ว่าทีพิพนก็อยากเห็ดไปขับขี่สากลไว้เลยดีกว่าเออแล้วกะ็สำหรับใบแจงโถงเราทิพย์ทีพย์ยังไหเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าบบฮูวายู่สวรรค์นี่เพิ่นเห็ดภาษาอังกฤษได้เลยบบทิพย์เคยไปเห็ดเพื่อนึงแล้วเนาะแต่ว่าเห็ดเป็นภาษาลาว,วนะแต่ว่าถ้ามันยูย่างจันสมัยทียังเห็ดเวียกยูเหยงนะสมัยไปเห็ดใบแจงโถงเนี่ยนะเราสามารถพอเป็นภาษาอังกฤษได้เลยเนาะกับปูตรงแปะแต่ถา้าเอาใบแจงโถ,ดดนะถอยูย่นีขนะถ้าอยากได้เป็นภาษาอังกฤษก็คือต้องได้ไปแปะ เบ่งเนาะว่าเฮาสิได้ไปจ,กจกักโจดภาษาลาวหรือว่าภาษาอังกฤษไปนำกันทั้งหมดหาซีวีด้วยกันหาซีวีด้วยกันเนาะรถขั้นนี้กะแอรเบื่เย็นพี่น้องได้เปิดแออากาศเนาะแอร์ธรรมาศาสติ์เนาะ ตอนนี้ไอทิพย์กําลังเขาไปเห็ดเอกสารเนาะในการมาเห็ดเอกสารนี่คือตรงเลยนุ่งสินมากพี่น้องเวลาเขาของการลัดก็คือได้ใส่สินมากตอนนี้ทิพย์กัไปเห็ดเอกสารก็คือใบอสัญญากรรืออยู่ลาวเอื้นใบแจงโถดแล้วเป็นเทียมหอยพี่น้องคือแต่เยินเอกสารแล้วเนาะซึ่งกาสีได้เอกสารในมืออื่นเนาะพอดที่ทิพันเห็ดดวนทิพย์เอาด่วนเนาะประเดีเอาธรรมดาท่านธรรมดากันนะจะประมาณสามวันมั้งแต่ที่เอาด่วนเนาะ S <S <an> มืออื่นกะให้โดยซานมาแหวเอาเหมืองให้พี่น้องเอาเป็นภาษาองังกฤษเลยแต่ภาษาองังกฤษเลยเนาะส่วนรายจ่ายทีปะหัวราคาปกติจ่ายเ่าได้เนาะแต่วานี้ทีมันจ่ายราคาเอาด่วนแล้วกาตอนนี้ก็ไถ่มาบ่อนเห็ดบัตรประสิชนเนาะน้องเคยผนมาเห็ดบัตรประสาชนเผื่อที่จะไปเห็ดไปพาสปอร์ตเนาะน้องเนยกับน้องนิวันนี้บ่ต้องเห็ดบัตรประชาชนเพราะอายุป,ประัานหอด ไปเอาเห็ดพาสปอร์ตได้เลยมีแต่รอหาเอเกาสารพอๆเหมือนแหละไปบัตรประชาชนแล้วก็รอไปเห็ดพาสปอร์พร้อมกันแล้วก็นประเทไปเที่ยวนะไอลาไปเที่ยวไทยเนาะนางวดีเต็มตังตอนนี้แม่น้องเนยพาพอน้องเนยไปเห็ดเอเกาสารอยู่เนาะน้องเนยน้องนิวก็ไปนําน้องอ้วนนี่อยู่น้าถีบเนาะนางวดีเต็มตังสบ,บายดีสบ,บายดีดีแหละสบ,บายดีสบ,บายดีไว้ สบายดีสบายดีวันนี้ทีิก็น้องเนอยอันไทยทั้ทงดานนาของบอลเหตุบัตรประชาชนละพี่เนาะของกตำรวจจะอยู่บนทันเนาะส่วนบอน,นีก็อ๋อยูนีก็น่าจะเป็นบอนทีท่ทริปมาเหตุไปรถตอนนั้นเนาะส่วนลายประชาชนลาวบวขอยมีบัตรประชาชนได้พี่น้องเพราะว่าเห็ุธุรกรรมต่างๆก็สามารถใส่ซ้ำเนาทะเบียนบ้านหรือว่าอยู่ลาวอื่นว่าซ้ำมาโนคัวเนาะแต่ว่าคนที่เหตุบัตร ประชาชนส่วนรายแม่นคนที่ต้องการใส่ย,ย่างเซนคนไปไทยรอว่าคนเห็ดเบียกที่ต้องการบัตรประชาชนเพื่อไปเห็ดพาส,สปอร์ตหรือว่าเห็ดเอกสารต่างๆะนะแม่นคนที่จาเป็นใส่เพื่นจึงเหตุรัฐบาลเคยประกาศว่าทุกคนที่มีอาอยุหอดเกณฑ์ต้องได้เห็ดบัตรประชาชนแต่ว่ากโบ่เทิงคันได้บังคับเนาะและการเห็ด บัตรปลาชนก็คือต้องลงมาเห็ดอยู่จังหวัดสวนคนที่อยู่บ้านนอกหอกหน้าห่างไกลสลีสไล,สลยเพิ่นกับบมีดอกพีนองนอกจากว่าเด็กหน่อยทีเพิ่นต้องการเห็ดบัตรปลาชนเพื่อไปเห็ดพันสปอร์เพื่อไปเห็ดเบียกอยู่ไทยตอนนี้แม่น้องนิวก็ออกมาแล้วเนาะกระพ่อน้องนิววันที่สามได้บัตรประชะชนเนาะมืนน้อวันที่ใดส,สี่สหสเจ็ตสเก็ตเดือนนี้มีสามเจ็ด่ะประมาณทิศหนะึ่งทิศป้ายเนาะก็ได ราคาเป็นห้าสิบพันกว่าประมาณเก้าสิบบาทววาตอนนั้นป้าตอนคนไล,ล้ไรตอนเปิดพวกชัวรก็มีอะไรขนาดเห็ดด่วนใะยังสามารถเ็ดจิงได้เนาะแต่ว่าขาั้นบอด่วนหันประมาณบอดำกว่าเดือนหรือว่าซองซ้ำเดือนน่แหละจิงได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนกับพวกอยไลท์แล้วก็ก็เลยเห็ดแันที่แล้ววัยขั้นเอาด่วนเท่าได้ขั้นเอาเดือนจังมือใด้โมมีปะโมะมีเอาด่วนเนาะ เบิงเบิงลานกินเขาป้ากินเองเหตุพ้นขีน้ำนักบลงกันยังสี่พู่นะกินแสบจ้ะแสบบ่นั่งแสบบ่าแล้สำหรับอยู่บานเอฟซีเด้พี่น้องทางฝั่งไทยนี้เวลาสีเห็ดปัดประชาสนนี่เห็ดอยู่สพี่น้องเห็ดอยู่จังหวัดปอเรือว่าเห็ดอยู่อำเภอใดแล้วก็ใส่เวลาจักวันเนาะสำหรับอยููล่านี่โอ้สวงโควิดทัน แห่งเป็นเดือนเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนผมได้ส่วงแบบลังโควิดใหม่ๆฮ่นะแต่ว่าส่วงนี้กะซิว้แน่เพราะว่าคนกับบุคอยไล่แล้วส่วงนั้นเป็นสวงปิดโควิดแล้วก็มาเปิดลังโควิดก็เลยคนไล่านานตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้กับเบาบางแหละปกติเห็ดแต่วายอยู่ไปทีบกัลั่งเขาไปสอบทามเหลืองกันต่อไปกับขี่เนาะว่าซีสมาต่ออยู่สวั์นาเขตได้เลยบอ่อหรือว่าต้องกลับไปต่ออยู่เวียงจัน ใบขับขี่พอน้องเนิวเพื่อกัะซิเบิร์คือกันพี่น้องหักกระวดบังเนาะก็เลยว่าสิลองไปทำบังคือกันขั้นแม่นแบบใส่เวลาบอลนกบสีต่อเลยเนาะแต่ว่าปกติของพอน้องนิวนี่เดือนสิบผลมืดพีน้องแต่ว่าเฮากับไปบริคอยซิมีโอกาสได้มาดูดูเนาะก็เลยว่าขั้นว่ามันต่อมันใส่เวลาบอลนก็คือให้เิ่นต่อเลยเรียบลอยแลวพี่น้องบอลนี้ก็คือบอลทียนใบขับขี่ว่าเซ็งเอาใบขับขี่เนาะแต่ว่าห้องทีบีนี่แมนทีเพจยุ่ยเวียงเพิ่นมาตรงไดฝาขึ้นไปต่อยุ่ยเวียง ซึ่งเข้ากับสามารถห้าคนเดีวยังไปโตห้ไดแต่ว่าท่พันแบบบริยาย้มันยงยางเนะะาะลวก็เหตุผลคนสง่งหันดีกว่าเพราะว่าอันนี้แบบคนส่งแล้วเขาติดต่อกันเนาะแล้วพาแบบเข้าไปเอาบริการออนไลน์ยยเนีหันเข้าบูจักเขาประไดนะพี่น้องที่เป็นห่วงเอกสารแต่ว่าขั้นสี่ให้พี่สายฮนะ่ะไปไปต่อให้ล้วก็คือสิบบมีเวลาเนาะก็เลยแบบเอาผ่านคนส่งไปเลยเนาะซึ่ง ต่อหนังซื้อโหลดันก็คือสีแซนกีบหรือวมฮอร์หนะึ่งพันเนาะประมาณแปดร,ร้อยก็แปดร้อยประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่มันเห็นใบข้าขีรซากลเลยเจ็ดแสนรวมกันพอดีเป็นหลานเอ็ดแต่ว่าต่อพันไดหลานหนึ่งหรือว่าประมาณหนึ่งห้าสี่สิบหาบาทใดทั้งใบข้าวขีดหม่แล้วก็ใบข้าขีา่ซากรทบ้มเป็นคนละใบเลยเนาะคนละใบเลยคนละอันเลย ขับอยู่บ้านเฮ้าก็ใไทธรราด้านล่านเฮาไปตังประเทศทฮากับไทซากค้นแต่ว่าคือไทยนี่สามารถใส่ใบขับขี่เ oh ล่า <souvent> ก็ได <ss ort> ้น้องพี่น้องพออาทิตย์เคยทำตำรวจแล้วแต่ว่าขั้นไปเวียดนามนี่บได้ต้องใบขับขี่ซากค้นประมาณนั้นเนาะอ่าตอนนี้เอาสิไปใช่เกลอบันนาาห้าทางอกแตเมืองขอนาดว่าบ้านเท้าหอนมาพีแห้งหอนคักขอนแท้าหอนว่าพี่นนองเอาลืมเราเสืเสือนะ เดี๋ยวเดี๋ยต้องได้กลับไม่เสียเอยอยู่าหุ่นได้เนาะมึงเมียนั่นเอ้อมันผ่ามันไปมันนี่ก็สีออกจางเมืองพี่น้องทำมิตรหันอีเมลแล้วสิมาหนำเด้แต่ว่าอีเมลเบิ่งแล้วคือสีบัวได้ออกแต่เมื่อยไงอีเมลก็เลยเปลี่ยนใจบอกมานำเลยมื่อไนจึงไห้ผ้ามาจริงมันกับบัได้ด้วยล้านๆก็อยากไปอ่นนะเนี่ยจะไปแคมป์คองมันหอนแท้ๆโบไม่แยังนกคันแบบขำๆคุณ แล้วนี่ล้วก็สีไปลอดตลาดแะ้วก็กล้าบเนาะอยากกินปลาแดกเข้มะนะนมท่านพี่ทันทีบ้างแพนว่าทีพันสิไปต่อพัดจฉกะสิคืนไปต่อไป้กับขี่โดยตัวเองพี่น้อแต่ว่าขึดเบแแล้วว่าขาเดินทางไปขาเดินทางมาคือสิผากเมื่อด,ดีกว่าเนาะ แตกาเพิ่มเพิ่มไปกระจายหันจายนีเพื่อสิได้มาเมื่อายคือกันมาตามพาราน,นะย่างเซนท้าสมมุดห้องขี่เครื่ <วะ S 1> องบินไปกับ <วะ S 1> ลอยลอยป้ายกวา <ะ S 1> ประมาณเก่าแสนใเนาะประมาณประมาณซําคายเหตุพาพสปอร์ตแล้วดอกคากรับีเป็นซองแถา <วะ S 1> แต่ส,สม,มุดขี่รถกัถเทไเตียนีซองเส้นหาะาเทเตียงนอน <วะ S 1> ไปกลับ,<อ><า>บแพงเลย บันี้คือรถที่เค่อยกินหลาสุดสีไปเวียงจันทร์เนาะก็คือออกจากสะรรนซองถุมไปหอดเวียงจันทร์ตอนนั้นสิบเอ็ดมุงต้นเที่ยงแล้วเดี๋ยวก็บเลยบกค่อยเดินนางรถเนาะนางกับมาอยู่ตอ้นอาหารนะแล้วกับบนางเีกบุกค่อยได้นางวนไล่กับแบบที่วระรถเขทาทั้งไทยเนาะพี่น้องเราก็ไปสอดอยู่อุดรเออไปสอดแล้วก็ไปสอดอยู่เวียงจันทร์ กล้องชิคกะป๋านเอามาแวตลาดเมื่อนั้น่เมื่อนั้นอีเมลเราสื่ออันหัวอยู่นี่ติ้มมือกินเนาะอันนี้ประมาณกล่องละอย่าลอยหาสิ ปกติอยู่วันนี้จะเป็นตลาดแรกเนาะแต่ว่าตอนนี้ค่ะประมาณใบใบเครื่องก็ลงมาเลยละก็แมงแขงของก็มีได้เลยอันนี้กล้องใช้ได้เนี่ยกล้องลอยค่ะสิบแลกปอน่ผู้่าเห็นมันสัว์นู้ามันไม่แข่งขอกาชิก็ได้มาออื่นลอทมือท่ามอื่นมอท่าข็้อคัวแล้ววะนี่ครัวแล้วขัวเรียบร้อยเนาะ หมักมวง่านนี้อันนี้มางี้เนี่ยฮะน้อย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 น้ยบ่เคยกินแัแกคือบักบัวมากเลยะบ่ผัาพานเปลือกมน่โอบ่เคยกินหมากน้อยมันมันเมนเขากินผักมันปะน้อยดูบ่บ่เคยเห็ไงดิมงมันแต่เสด้ มอญมัน,น,น,นเขาปลูกอยู่ย่างบ่ต้นต้นต้นใหญ่ๆมอญกิโลโอ้พอดีนี่จำดีดีพอดีโอ้พอดีมันอ่าอยู่พีโซเลียนตอนนี้เขาก็ซื้อโซเลียนเมื <pper> ่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องจังเมนุนี่เราถ่ายคลิปรัวตอนซื้อโซเลียนซื้ดไปกินโซเลียนโซเลียนอยู่พี่ประมาณนโลละสองร้อยป้ายเกือบโลละสามร้อยนี่แหละมอนทอง ยัางบาาริษัทไหนมียังเนาะเพราะว่าบ่ทษันได้แรกทองสิบพันสิบพันได้หมอวงเด้อหมองมวองอีแม่เราหม,ม, <c oughs> มักว้าจะหมวงเห็นบ่เราหมักหมองๆไปดีบ่เราหมักซื่อม, <c oughs> ม,อมาเห็ดขาวกินบ่กินบ่แกงเห็ดแสบปะแกงเห็ด <c oughs> เพิ่งได้หืมแกงเห็ดขาว <c oughs> มีหมกักไข่ ท่านนีพักพักขอพบกรอฮ้ยขี่ขวเทียงกูมีไฟหอมีตะกลีพักตอ <hel ì. S 3> กแม่งแม่งอะไรหน่อยนีรีรักแด คนมือคนอวนมาหล่อตลาดเนาะอันนี้เท่าไหร่

สมัยก่อนตั้งแต่ทิบปลินบ้านนองอูลองซ่านแต่ก้อนเนาะติดใจประแดกแม่จันแม่จันหูอาทิมักประแดกเนาะเพิ่นก็เลยจืนให้กินทุกๆมือเลยประแดกตอนนะนะพี่น้องและก็มือนีกับบัวหัวคิดจะได้คึ้อยากกินประแดกตอนขึ้นมาอยากไล่เหมืออะไรพี่น้องก็เลยว่าตั้งใจวาทาได้เขาเมืองแล้วก็สีสือ,สอประแดกมาไหวเนาะ ไวจืนกินแต่ละเมือนะพี่น้องปลาแดกอยู่เพื่อนทิบก็มีได้แต่ว่าเป็นปลาแดกที่ว่าเป็นป้านน้อยๆนะพี่น้องที่ว่าเห็ดปลาแดกไว้เพื่อใส่แกงใส่ตุมปุุงอาหารเนาะแต่ว่ากาบริมีปลาแดกตอนใหญ่นะพี่น้องแล้วก็ถึงว่าจะมีปลาแดกอยู่เพื่อนนะแต่ว่าเวลาเขามากอะสิมักสื่อนําปลาแดกไบใส่แกงเมื่อไหวน้าเพราะว่าปลาแดกอยู่เพื่อนนำข่อยหอมเนาะแต่ว่าปลาแดกที่ว่าสื้อน้ำเผินนี่หอมหอมจากเผินเดจะได้พี่น้องสงสัยตรงไหนเฮียนเห็ดนําปลาแดกแหละ แล้วก็สำหรับปลาแดกนี่เพิ่นค่ายก็คือปลาแดกแก่งนี่ประมาณโลละสี่สิบหกบาทหรือว่าโลสามสี่พันกีบเนาะส่งทิบก็ซื้อซองโลและะ้วก็ปลาแดกตอนหนึ่งโลปลาแดกตอนนี้ก็คือโลละเจ็ดสิบพันกีบหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเนาะทำอีทิพย์ก,กว่าสีเอาจักถึงโลพี่น้องพอเหลือปลาแดกเรเียบร้อยแล้วไปตีพึงเอาเกินเกินอะไรจนสีฮอดหนึ่งโลก็เลยเอาเป็นหนึ่งโลเลยเมื่อไหวจืนกินยามอยากเน,ะเนาะใจมันน้ำว้ามันอ่อนด้นวยเลมจจยม่แต่ใจมันแตก

ข้องโปดดี่โดยแม่นบ่โดยกินมาดูกล่องดูขอบใจประนังเลยไหมขอบใจประนังหมากบิ้ลนี่คะหมกยี่ย่างแหล่นี่ค่ะพริกกระบี่พริกกระบี่พริกกะหอ์เนาะใบซองวะซาโมงซาโมงเนาะเป็นี้ก็มากระหอที่จะรับพี่น้องจะมารีวิวเนาะว่าขาของสีวิลาวตอนนี้สูงประเดีลยวนะ ออกบานครั้งนึงมืดเพาได้เนาะหรว่าเขาเมืองครั้งนึงมืดประมาณพอได้ข้องข้องกระมีอะไรสนีได้เนาะเดือนกระมีแต่สื่อนามันละน,น,นามพุทธุลาสามจ่อข้อวันมันหดกินนามพุทธุลาสามจ่ออ่าเดี๋ยวเข้ามาบ่งอันนี้แมนฐานละลอยถานเราแปดลอยเ้าแปดลอยาบเนาะช่องอันก็พันหกพันหกร่อยสี่สิบ แล้วก็อันนี้อันนี้แมนตน้นเผาเนียวตน้นเผาพี่เนาะเสียมาแกงใส่ไก่โดนๆเต็มเทีนเขาคายเถื่อนึงเนาะแล้วก็นนี้ต,นนต้นนี้แมนสี่สิบพันสี่สิบพันท่าแมนเป็นเงินเป็นเงินบาทประมาณเท่าไรบอด,ดีไลน์ได้น้อยเดียวเป็นวัดผอม,มต้นต้นนี้สี่สิบพัน หกสิบเอ็ดบาทอันนี้แมนโล่หนึ่งเนาะโล่หนึ่งมแมนเซวร้อยแปดสิบสีบสบสบส่บาทอันนี้แมนเป็นวาดพี่น้องผ่อนแล้วกินเย็นแล้วก็แมนพักซำลเมรซาม,มาัาดพัดนะ มันละหาพันมันละหาพันเนาะนิ้วย่ามาบ้างมันละเจ็ดบาทเนาะอันนี้สามหมัดอันนี้แมนอันนี้เครื่องสมานทงิบเนาะนีแมนซองกล่องเท่าไหรก็ เซนเจ็ด <76, S 2> สิบหกหน้าหัวคาซุนซองร้อยเจ็ดสิบอันนี้มีแมน,นเคือง <c oughs> เครื่องแกงเห็ดเนาะอันนี้รวมกันเป็นอยู่เสาหาพันมีหนังยานางแล้วก็มีผักมันต้นผักมันต้นอันนี้ฉีกเคยพยายามปลูกแต่ว่ามันตายทีปลูกคือเทิงอัดิไอ้เซตบาดิมีแมนสามสิบแปดบาทเนาะ มีผักซองหมัดแล้วก็มีผักแ,แะแยงก็มีประเภทแล้วก็ะที่นำย่านาคน้องแมลงสิบสิบแกงเห็ดแกงเห็ดเฟื่องพี่น้องอันนี้แมนสเสริงเท้เาสื่อมาน้องจะนี่กับไปใส่น้ำมันรถเนาะใส่น้ำมันรถซานแซนกับมหัดตกขีดแดงคือเกา่าไปใสอ่อซองแซนไปหาแซนหาแซนกับประมาณเท่าไรประมาณจะหล่อหกสิบเก้าบาทแล้วก็ไปเห็ดเอกสานนั่งซื้อรถเนาะ พันหาพันหาพันหาลอยสี่สิบหาแล้วก็ไปเหตุอันไปแจงโทษสี่แสนไปแจงโทษทันสี่แสนเอาดวนส้าแสนป่ายแลแต่วันเพิ่นผไม่มีเงินทอนก็เลยด้ไใจเงินทอนหกรอสิบห้าบาทประมาณนี้เนาะแล้วก็คานามเา้ยนามกับบุมเนเส้นตบิดกกรทตุ้นตบิ๊กับสีสิบหาตบิดสีสิบหาแล้วก็ อยู่แน่นันกะอุ้ยอุ้ยอุ้ยีอีกิหอาออกกแต่ก็มาซื้อน้ำออยอางนี้สามสิบซองเป็นแซนซาแซนซซงอะเด้แล้วก็มีอันซื้อตังเงี้อีกอนรกระตังหายขนมกรนึงล็กหน่อยกระตังหาอยแปดสบเจดบาทหนาเมาแล้วก็ซื้ออื่นๆเนาะอันนี้ก็คือการออกเคลื่อนครั้งหนึ่งเมื่อประมาณท่ายที่มนได้ไปเห็น เห็ดเห็ดใบขับคีน่แหละใบขับขีใบขับขีเล้าเนยแล้วก็ใบขับขีซากุนเนาะแล้วก็เห็ดใบแจงโถดหรือว่าใบอัสัญญากรเพื่อประกอบเอกสารเนาะมาคนี่แล้นล้านทากินทุเรียนอยู่เลยเฮาบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเล้เนียนี่เฮากินกับข้าวเลยหรือว่าสุดท้ากินพร้อมพออีซ่ามื้อแรกอดได้บ่เบิ่งตาลสองสองมาเอาเอาอันนี้มาบ่่่ไมละครับบ้างอันนี้แม่น fc เหลียงเด้อพี่น้องพันทกน้องพันทสี่สิบบาท fc ตะมีดเอาถาดหนึ่ง fc วายันบุพเเอาซองถาดไปเลยมึงนูกเหนียร้านมากเลยมามามากินมาป้าป้าเอยักเอ็ยักเนยกเอากระเอากระตุ้มมะมาโอยมึงน้าบันนี่เ้ย่กินลคนอง เป็นั่ก่อโดยบุกินบ่ใส่ปลาาทะเลหายกินจักใต้ปจ้อยจับดีๆจับดดี้กินที่ร้านนี่หอนในเด้ขอบคุณลายเด้อเอซื้อให้เนคางปลาเป็นนาหนตอนนี้กํลังเริ่มราดูถั่วเลียนเนาะโอ้ยแปาสิบขามาแล้วพูนแปบามาแบแจบบสสบ้ามากําลังกรอบมึงดูนะ

กอมนองนมไนานี่ถึงนู่นน่ะผูโอ้ยางจกเขาลงให้มันจกเขากินนข้าวกินขาวขาจำอีละเอาขาจำลูกมจำก็เผายิ่ขาวข้าจำบขาจำมาเจอพี่น้องเหมองเนื้อกำลังเป็นเนื้อไก่ซีกเลยนี่พ่อนะทั้งนองยังกรอบเนี่ย้าวกินบ้า กินบเอาขาจ่อสจเลเอาเข้าจับเหมือนเอาข้าจ่าจับเวลาบอกกได้ลูกเอาข้าจับเอ้าเอาเข้าจัเอาเจ้เขามาจับเาลูกเจ้เขามาจับเอาหอกหอกหอกเองแม่อื้อกินได้ลูกกินได้เอาเข้าจัเาลูกเอาเข้าจับเวลาเอาเข้าจับมาเอาเข่าจับมาลูกหงม

กะวานอยู่แต่ว่ามันหน่อยเนาะตายอ่ะนี่ตัวแสบแข็งเหรมันยังรเ็นมาชุกผักมาชุกผักอ่นีหลุนกอลย คือมันเรียกมันเท้านี่ชื่อแบบของมันเแบบขีนมาี่ยคือแบบนี้ยก็เดื่อนแบบมันอะไรก็ไม่ดีกอดกันเนี่ยเป็นหน่วยป่ะแล้วจะด้วงได้ขั้นวะขายเป็นกินเนื้อมาเดือดกับเปลือกลายอตอนนี้กินทุเรียนเรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อยพี่น้องกาเนาะสำหรับการเห็ดใบแจองโถเรือใบอาสัญญากรอยู่ทางบ้านทิมนี่ก็คือเห็ดใดทุกจังหวัดตัวเห็ดใน ในจังหวัดเลยนะบริเนเฮดในอำเภอใดเนาะคือทิ่บานทิพนี้อยู่ในตัวเมืองเลยก็คือเมืองสนุนบ,บุรีแต่ว่าแถวอยู่อยู่บ้านนี้บอสมาดที่จะเฮดใบแจงโถดอยู่นี่ใดคือต้องเฮดอยู่แควงหรือว่าอยู่จังหวัดเนาะคองแต่ละจังหวัดเลยการใส่เวลาประมาณสามวันหละคันเอาบดวนเนาะสำหรับเอกสารนก็นคือมีไปอย่างยืนที่อยู่ละกะสำมเนลคั่วกว่า <c oughs> ทางฝั่งไทยเชื่อว่าสำเนาทะเบียนบานเนาะ ทีว่าไปเยื่อนเนาะรายการทีพันธ์สีเอาเป็นภาษาอังกฤษ,าษ,าษ,าษาเลยเนาะรายการทีพย,ยากให้มันถือกับพาสปอร์ตของทีพของแม่ทีพก็เลยเอาพาสปอร์ตให้เพิ่งน,นำขั้นเท้าขั้นเท้าบอบอเอาดวนก็คือแบบเออขั้นเท้าบอาอังกฤษคือใดกับมือเลยเนาะมือนั้นครั้งครั้งก่อนฮะไปเอาหาัได้กับมือเลยเพราะว่าเพิ่นตีใส่หัตถ์ใครั้งนี้ฮันเพิ่นว่าถ้าเบิ่งต้นแรงเพิ่นสีเบิ่งว่ามันสีได้บแต่ว่านัดแทนและแม็นม,มื่ออื่นเนาะสำหรับคาเหตุกับ ประมาณหกร้อยป้ายกับบาทเนาะสำหรับเอาด่วนว่าพันหาหลอยป้ายแหละแต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินทอนแล้วทีก็เลยให้เพิ่นบ้านเอฟสีเดี๋ยเวลาเห็ดใบอสัญญากรเงินสี่นะเห็ดอยู่อำเภอรัว um per, ่วเห็ดอยู่จังหวัดใส่เวลาจักวันพี่นอ้องแล้วก็สำหรับใบขับขี่ของทีมพนกกักงานพันหาหลอยสี่สิบหา้าทั้งใบขับขี่ต่อใบขับขี่เล่านะแล้วก็เห็ดใบขับขี่สากลนพร้อมก็คือพันหาลอยสี่สิหบห้าบาท ซึ่งเพื่อนว่าวันสุกสิได้เนาะวันสุกกะมือหื้อแต่ว,ว่าพางมากพี่ก็ขึ้นเซเมนวันเศร้าเพื่อนว่าจังแั้นเนาะพี่นอ้องประมาณนั้นตอนนี้ก็กระพรอดบานหอดเทียนไปเทียมออนมื่อวานไปถ่า,ปายไซส์ไปถ่ายถ่ายคอนเทนต์ทังได้เนาะเพราะว่าไปเบียกเซนโตหรือว่าไปเห็ดอกสารอะไรพี่นอ้องกะขอบคุณขอบคุณนละล,ลายสไลซ์ที่ว่าเลี้ยงตุเรียนของพวกเฮาอ่หลอบแหลกในหลอบปี้เนาะที่ว่าได้กินทุเรียนได้กินยิ้วอยู่ไทย ที่ว่าได้กินทุเรียนกับขอบคัวแบบนี้เนาะขะขอบุญขอบ,ขอบคุณนคนไล่ไล่สลากินีทิพกาซีเจ้าว้เพียงทานีเดอ้อพาคนพี่น้องกดไลก์กแชร์เป็นกำลังใจให้ทิพแล้วก็ทิมงานในคลิปใหม่ต่อไปเด้อพี่น้องเจอก,กันใหม่ในคลิปหนา้าสบายดี